อดีตคนขับรถบรรทุกที่จังหวัดพิษณุโลกล่าสุดนะคะผันตัวมาขายพวงมาลัยกลางสี่แยกไฟแดงด้วยจุดเด่นดึงดูดลูกค้านะคะหันมาสวมใส่ชุดหมีสีน้ำตาลตอนนี้นะคะทำยอดขายพุ่งวันละหนึ่งร้อยพวงค่ะ มาดูกันหน่อยนะคะพามาที่นี่เลยนะคะสามแยกเรือนแพตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกก็จะพบว่ามีผู้สวมใส่ชุดหมีสีน้ำตาลเดินถือพวงมาลัยออกมาเร่ขายตามแยกนี้นะคะพร้อมมีป้ายห้อยคอบอกให้รู้ว่าวันนี้วันพระด้วยทราบชื่อก็คือพ่อค้าพวงมาลัยชุดหมีนะคะคนนี้ชื่อว่านายไกรสอนสิงห์หล่อเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เป็นพนักงานขับรถบรรทุกตระเวนขับไปตามต่างจังหวัดส่งผลให้นี่แหละค่ะภรรยาที่นั่งไปด้วยไม่สามารถดูแลแม่ที่มีอายุมากจึงตัดสินใจเปลี่ยนงานดีกว่านะคะแล้วก็เปลี่ยนแนวมารับพวงมาลัยจากพ่อค้าแม่ค้าออกมาเดินเร่ขายตามสามแยกตามสี่แยกต่างๆนี่แหละค่ะแต่ว่าในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดขายไม่ค่อยดีประกอบกับเคยเห็นว่านี่เลยนะคะมีผู้ที่สวมใส่ชุดน่ารักน่ารักแล้วทำให้ขายของดีขึ้นก็เลยลองตัดเย็บชุดหมีสีน้ำตาลนะคะมาใส่ขายพวงมาลัยดูปรากฏว่าโอ้โหขายดีขึ้นจากเดิมจริงๆจากนั้นก็เลยตัดชุดเพิ่มตอนนี้มีสามชุดแล้วนะสำหรับตัวเองภรรยาแล้วก็พี่สะใภ้ด้วยนำมาสวมใส่นะคะแล้วก็แยกกันขายตามแยกสัญญาณไฟจราจรในเขตตัวเมืองพิษณุโลกนี่แหละค่ะนายไกรสอนก็บอกว่ามาขายอยู่ที่แยกนี้ได้เกือบสามเดือนแล้วนะคะตลอดเวลาขายเนี่ยก็จะไหว้ทักทายแนะนำตัวแล้วก็บอกราคาพวงมาลัยพวงละยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็จะไหว้ขอบคุณลูกค้าที่มาซื้อพวงมาลัยทุกครั้งเลยก็สร้างการจดจำค่ะเพื่อที่ลูกค้าเนี่ยได้แวะเวียนกลับมาซื้อซ้ำนะคะและที่สำคัญนะคะเมื่อมองเห็นเด็กๆชื่นชอบชุดหมีสีน้ำตาลที่ตัวเองสวมใส่นี่ก็พลอยมีความสุขไปด้วยแม้อากาศจะร้อนแต่ก็อดทนได้ แต่ละวันนี้นะคะนายไกรสอนพร้อมด้วยภรรยาแล้วก็พี่สะใภ้เนี่ยก็จะออกมาเดินเร่ขายพวงมาลัยตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเลยค่ะยาวไปจนถึงบ่ายสามโมงหรือจนกว่าของจะหมดทำให้ได้ยอดขายวันละกว่าหนึ่งร้อยพวงถ้าคิดเป็นเงินก็คือ สองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ